สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา แห่มาดู โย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 
ค่ะจากคลิปที่แล้วเนาะเราก็เคยดูเป็นเพลงแบบ featuring เนาะชื่อ อ่า
Run the Town
Run the Town เป็นเพลงของพี่กอล์ฟ Fucking Hero VannDa แล้วก็
สปา
featuring ไปแล้วก็วันมิวเนาะ
วันมิว
ครั้งนี้นะคะ เราก็เลยจะมาดูหนึ่งในศิลปินก็คือ VannDa เต็มๆเลยเนาะ
เออ
เห็นตูบอกว่าเออจริงๆเพลงเขาก็คือออกมานานแล้วแหละ ตั้งแต่แบบประมาณปีนึง
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะขอย้อนกลับไปดูนิดนึงเนาะว่ามันเป็นยังไง
อืมเพลงนี้นะเขาชื่อเพลงว่า Time to Rise แบบถึงเวลาแล้วที่เราจะแบบตึ๊บ
อ่าที่แบบเฉิดฉาย
ใช่
เออ
ขึ้นมา
rise ขึ้นมาอะไรเงี้ย
นอกจาก Time to Rise เนาะก็ยังมีอีกหนึ่งเพลง
อืม
ชื่อว่า Catch Me If You Can
you can เออจะพิเศษ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยัง
อ่ะพร้อมไหม
ค่ะ
ไง
วิ
โอ๊ย อ๋อ เป็นรูปวาดเหรอ เหมือนรูปแบบฝาผนังอะไรเงี้ย
สไตล์เขาคล้ายๆคล้ายๆของเราเลยเนาะ
เออ เนาะ
คล้ายๆแบบรามเกียรติ์อะ
เออรามเกียรติ์ก็ของไอ้นี่นะของเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมเอามา
จริงๆเรากับเขาก็คือแบบ
ใกล้ๆกันเนาะ
วัฒนธรรมเดียวกันอ่ะอืม
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยมีซับภาษารู้จักเหรอ
เออเออขนลุกอ่ะพอเห็น
เอ้ย
อืม
อ่า
อืมอืม
ตรงใน
อ๋อพอเบิร์ต อันนี้พอดีเราเห็นเป็นเป็นเป็นแปลเป็นภาษาไทยด้วยเนาะต้องบอกคนดู
อ่า ใช
เฮ้ย
เออ
่
ทำไมเราไม่เห็นน่ะ
คือเคยดูแล้วอะเมื่อเมื่อปีที่แล้วมั้ง
ใช่ปีหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมเออ
ใช่
นี่อืมจำได้เลย
เป็นแบบว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์
I said time to ride ពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ហួសចម្ងាយដោយលោកគ្រូណៃដែលខ្ពស់ហួសពីផ្កាយធ្វើឲ្យអស់ដៃមិនឈិនឆៃឲ្យឆើតឆាយ
เนาะ
เออ
I said time to rise ភ្លឺ ដូចជាថ្ងៃ មានចម្ងាយរាប់លានម៉ាយកាត់ដូចបណ្ឌិត
มาแบบ เหมือนท่านขุนเลยอะ
จริง
មានគំនិតដូចជាវាយ លេខដូចជាផ្សិត ខ្ញុំ គិតតែខ្ញុំ ខ្លាយ ថ្ងៃខ្ញុំ ពីមុន អស់ចាយយើងជា
เนาะ เฮ้ยแต่ว่าเจ๋งเนาะวัฒนธรรมมาอยู่ในเพลงอ่ะ
จริง
គុជនៃអាស៊ីហើយ ឥឡូវមានវណ្ ដាខ្មែរយើង
คือ อืม
อ้าววันดาวันดาเห็นไหม
ពីមុន ថ្លៃថ្លា មានបេះដូង សិល្បៈឆ្លាក់នៅលើ ប្រាង្គសិលា សិនស៊ី
เรียกชื่อตัวเองด้วย
อ่า
សមុទ្រលួនសរិ សធាប៉ែនរនមានសមនបលឹងសិល្បៈនៅកម្ពុជាយកពួកគាត់ទៅជា គំរូ ធ្វើជាគ្រូ ផ្ចាញ់វាបង្កើតទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រដល់ពពួកលីលា You hear me?
เออศิลปะกัมพูชา
They turn back my soul តែខ្ញុំឆ្អិនដល់បណ្ដូលលុយគេអ្នកចាខ្ញុំប្រមូលខ្ញុំប្រមូល control
Do you hear me? อ่า
เขาแรปแบบนิ่งมากเลยอะ
តែមិនលូ control ពីមុននេះក៏
อืม
นั่ง
តូបតែឥ លើដូចជាហូលបុរាណ លេសម័យលេចូល ទាញជា កំរៃឆ្នៃវាចូល លូចូល
เนาะ นี่ไงก็คือเหมือน เหมือนของเราคล้ายๆเราอะเนาะเหมือนเรา
เออเหมือนเหมือน
ดูเอา
ก็เอามาด้วย
ลูกเทวดาภาษาขนาน
จริงมันคือวัฒนธรรมเดียวกันเลยอะ
ใช่
ใช่ใช่
เออ
แต่แค่ถูกแยกประเทศออกมา
วัฒนธรรม
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងព្រោះមានរឿងជាច្រើនអ្នកមិនដឹងអ្នកណា ស្នងតំណែង មក អីចឹង
โอ้โหแรปเร็วมากเลยนะเห็นปากปะแบบดุบ
កុំធ្វើជា សំឡេង នៅលើ ហឹង
เอ๊ะ
ดุบดุบ
បើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់ចូលព្រៃធ្វើជា សឹង បើចុះទឹក ដូចកពើ នៅលើឈើ
แล้วก็ปากดูแบบไม่ค่อยขยับเลยนะแต่เร็วอะ
เออเออ ปะ
รัก
ត្រូវទាញទាញយើងរុញរុញយើងចាប់ចាប់យើងចាប់កុំបោះចោល ក្តីសម័យ មានតម្លៃដល់ថ្ងៃស្លាប់ឈ្មោះទៅមុខមិនបកក្រោយមិនរាថយត្រូវបញ្ញាប់ចាប់វាឲ្យបានកើតមកមួយជាតិទៀត ប៉ុន្មាន វេផ្លូវឲ្យដើរទោះបី មានអ្នក រំខានមិនដែលគិតត តែសោះថាខ្ញុំ ធ្វើវា មិនបានឈ្នះតែងតែឈ្នះឈ្នះលើចិត្ត អធិដ្ឋាន
ดีเด้อ อันนี้ก็คือ เขาให้ เสียงดนตรีจากอันนี้มาปะ มาสเตอร์เนี่ย
ឥឡូវបងប្អូនពូ មីង អ៊ំ
เอาโอ้โห
គង់ណៃខ្ញុំសុំ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรพี่
เอ๊ะมันมีแค่สองสายเองอะ
เขาชื่อกงไหน
จริงเหรอ
បីដងវែងលខន បង្ហាត់
มันคือคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบซอปะ
น่าจะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของเขา
តន្ត្រី សម័យថ្មី សម័យ យុវវ័យអាយុជាងម្ភៃ តែចង់ហោះដូចបាសី
เขาเรียกอะไรวะซออะไรวะ บ้านเราอะ
ខ្លះ ក៏តាម ពេល តាមសម័យ
สองสายเหมือนกันปะ
เหมือนเขาตามองไม่เห็นด้วยปะ
ក៏ មួយចេះ រៀបចំ ឲ្យសម ប្រពៃ
ถ้าจะไม่ผิดนะ
หรอ
កែខៃឲ្យខ្ញុំ កែច្នៃ លើកដាក់ ពាក្យពេចន៍ឲ្យចុងបិច មានតម្លៃ I wanna know អ្នកណាសាតូពេលដែល គេ
สมัยเป็นภาษาเขมรนะสมัย เออมีภาษาอังกฤษนิดนึงด้วยนะ
ថា I know we know អ្នកខ្លាំង មួយ នគរដល់ពេល ឈ្មោះ ទៅមុខរត់រូបភាពដូចចម្រើន I said
ใช่ใช่ใช่มีปนปนนิดนึง
เออ
time to ride ពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ហួសចម្ងាយដោយលោកគ្រូណៃរែខ្ពស់ហួសពី ផ្កាយធ្វើឲ្យ អស់ដៃមិន ឆិនឆៃ ឲ្យឆាតឆាយ I said time to ride ភ្លឺដូចជាថ្ងៃមានចម្ងាយរាប់លានម៉ាយកាត់ដូចបណ្ឌិតមានគំនិតដូចជាវាយរិចដូចជា
โอ้ สองสายจริงด้วย
หิวอะ
ផ្សិត ខួរខ្ញុំ គិតដៃខ្ញុំ កាយ
จริงๆเป็นแบบผสมผสานทั้งแบบแต่งตัวแต่งตัวดูสมัยแบบอ่ะก่อนหน้านี้ใช่ปะแต่เครื่องอาหารอะไรเงี้ยดื่มไวน์
เออ
เออเออ
อืมอืมดูเป็น
เออ
ฟิวชั่น
อาหารฝรั่งนะ
เออใช่
ฟิว
มีขนมปัง
ใช่
ชั่น
มีอะไร
แบบเป็นการแบบผสมไปหมดเลย
โซเฟียเกา
อ้าวมี
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โซเฟียเก้า
រេដូចជាផ្កាខ្ញុំរះលើវេហា Everybody wanna be like me
เฮ้ยผู้หญิงอะ เสียงคอรัสเพราะมาก
อุ้ย
ហូហូពិសេស សាពេលខ្ញុំមើល
เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ផ្លែរណា ដូចជា រាជសាបរាជសីពីរាជធានីជាកវីមានតែមួយគ្មានពីរមករហាតន្ត្រី four G to five G
เริ่มสวิตช์
เออ
โซเจีย ไฟจี
M V D M V D M
คือเขาถามเรานะว่าโฟร์จี
เขา ได้สปอนเซอร์จาก
หรือไฟว์จี
M V D M V D M V D
ค่ายโทรศัพท์ด้วยนี่
បរិវត្តតន្ត្រីទសវត្សថ្មី M V D M V D M ដើរមកឆ្ងាយចម្ងាយមិនអាចថយប្រាប់អ្នកម្ដាយមកចាយកដាស់មួយរយអ្នកខ្លះមិនជឿលើស្រែកថាពុទ្ធោដើរយឺតបន្តិចប៉ុន្តែមិននៅក្រោយ
เอ อ
เออ
ដើរយឺតបន្តិចប៉ុន្តែមិននៅក្រោយហ៎មិនត្រូវការនាងបោកក៏មិនត្រូវការនាងបោក
เออ
Set time to ride ពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ចម្ងាយដោយលោកគ្រូណៃរែខ្ពស់ហួសពីផ្កាយធ្វើឲ្យអស់ដៃមិនឆិនឆៃឆាឆាយ I said time to ride ភ្លឺដូចជាថ្ងៃមាន
อืม
มันไม่เหมือน
ចម្ងាយរាប់ លានម៉ាយ
เออ
มันไม่เหมือนดูแบบ
គិត ដូចបណ្ឌិត មានគំនិតដូចជាវាយរែកដូចជា ផ្សិត ខ្ញុំគិតដៃខ្ញុំ កាយ
ต่างชาติอะ feeling แบบคล้ายๆคล้ายๆบ้านเราอะ
อืม
แบบกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ย มันดูคุ้นตา
เนาะวัฒนธรรมใกล้เคียงกันไง
ใช่วัฒนธรรมใกล้
อืม
แบบเอาเราก็รับมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืม เท่อะ
ชอบชอบคอรัสผู้หญิงมากเลยอ่ะ
ก็ยังเท่เหมือนเดิม นี่ไงเสียงน้องโต
เออ
เสียงเครื่องเนี้ย
เหมือนเหมือนซออะไรอันหนึ่งที่มัน มีสองสายอะซออู้ซอด้วงซอสามอันนั้นมันซอสามสายใช่ปะ
ไม่มีมั้งอันนั้นน่าจะเป็นซอสามสาย
เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ซองมันก็
ไอ้นี้ก็คือ
เครดิต
ชอบชอบ
เขาเรียกอะไรนะ
Produced by
ความแบบ
มโนราปะ
VannDa
โคนเหรอเขาเรียกอะไรว่าโคนปะ
รามเกียรติ์
โขน
โหน
เจน เออ
อือหือ อืม
โทษนะศิลปินอ่ะเขาไม่ได้ตาบอดใช่ไหม
เหมือนเหมือนจำได้ว่าแบบเขาตาบอดอะเขาเป็นแบบศิลปินแห่งชาติเลยอะคือตอนนั้นมีคน
สักอย่างปะ
อะไร
แชร์เยอะมากเลยนะอันเนี้ยเพราะว่าแบบ
อาจารย์กงใน
เหมือนเขาเอา
ใน TikTok นี่ปะ
เหมือนเขาเอาแรปเปอร์เนาะแล้วก็เอาศิลปินแห่งชาติอะมามาร้องในในในเพลงแบบเออ
พี่จะเออ
อ่
มัน
เป็น
า
เซอร์ไพรส์ไง
แบบแรป ที่เป็นแรปอะอืมแบบขนลุกเลยอะพอเห็นเฮ้ยเคยดูนะมันมันดังช่วงหนึ่งอะในไทยด้วยนะเออมีคน
อืม
เออเออเขาบอก
แชร์เยอะเพราะว่ามี มีอันนี้ภาษาไทยด้วยเมื่อกี้
บรรยากาศเนาะบรรยากาศก็คือร้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็น่าจะสื่อความเป็นแบบ
อืม
<laughs>
ศิลปินแห่งชาติด้วยป่ะมันคือวัฒนธรรม่อะในนั้นสิ่งที่สื่อในนั้นก็คือวัฒนธรรมหมดทั้งหุ่นปั้นรูปปั้นประติมากรรมทั้งหลายลาย
ใช อืม
คล้ายๆลายบนฝาผนังเนี่ยมันก็คือ
อืม
จริง
ความเป็นศิลปะทั้งหมดเลยรวมทั้งอาจารย์กงในเนาะที่ซูบอกว่าเออน่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติจากทางนู้นแล้วก็รวมถึงเครื่องดนตรีอ่ะก็น่าจะเป็นเครื่อง
อืม
เนาะ
ดนตรีเครื่องดนตรีของทางฝั่งนู้นอ่ะ
Cambodia เออใช่
เออ
อืม
จริงๆวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมที่เหมือนแอปพูดอะว่าแบบ
<laughs>
เออ
เหมือนคุ้นเคยอะเนาะเพราะว่า
มัน
ใช
อืม
มันไม่ได้ดูแปลกตา
่
เออไม่ได้รู้สึกว่าเออมันแปลกตาขนาดนั้นเพราะว่ามันดูแบบเป็นอะไรที่คุ้นเคยแล้วก็บรรยากาศที่เขาไปถ่ายในพิพิธภัณฑ์เองอะก็รู้สึกคุ้นเคยเหมือนแบบเหมือน
เออ
ก็เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ
เหมือนแบบเออเราไปมาแล้วอะไรเงี้ยเอ่อมีมีความแบบนึกถึงถ้าถ้าเป็นถ้าเทียบกับนักร้องเนาะก็จะนึกถึงคนหนึ่งที่ที่ชื่อว่าแต่ละจำชื่อไม่ได้
ใช ใครอ่ะ
เออ
ก็คือไม่ช่วยไม่ได้เลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใคร
อะไร ก็มึงพูดมึงพูด
ช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่เขาร้องแบบนี้เหมือนกันอ่ะ
เก่งทัชยะ
อ๋อเก่งทัชยะ
เออเก่ง เออนั่นแหละก็คือนึกถึงแบบเหมือนเก่งนะเก่งก็
เออ เออชอบนะ
อ่ะก็คล้ายๆนะอืม
ถือว่าเป็นแบบ ใช่เป็นคนหนึ่งที่ที่หยิบอ่าดนตรีปัจจุบันมาผสมผสานกับวัฒนธรรมที่มีอยู่ในประเทศอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
อืมอืม
เออ VannDa ก็เหมือนกันที่ที่แบบเออชัดมากว่าว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือแบบสื่อ
เออเนาะ
เออเผยแพร่วัฒนธรรมประเทศตัวเองด้วย
แล้วดู เอ็ม วี อะเนาะคือแปลฟังไม่ออกหรอกแต่ว่าความรู้สึกเหมือนเขาเหมือน VannDa เขาพร้อมที่จะสืบเอาแบบความรู้หรืออะไรต่างๆอะจากอาจารย์จาก master อะเพราะว่าเขานั่งด้านล่างเห็นไหมแล้วแบบเหมือนเป็นลูกศิษย์
อืม อืม
อืม
อะนึกออกไหมคือพร้อมที่จะแบบ
ใช่
อืม
เอออาจารย์จะสอนอะไรมาก็คือกลัวมาหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เอาไปแบ่งให้เพื่อนด้วยเห็นไหม
อืมอืม
อืม
แล้วก็ที่อาจารย์อยู่ข้างบนสุดแล้วทุกคนก็ยืนที่บันไดอะ
เออ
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 อ่
ให้เขาเคารพ
อะไรอย่างเงี้ย
า
ทำความเคารพ
อืมแบบ ก็คือพร้อมที่จะแบบสืบต่ออะไรประมาณเนี้ย
แต่จริงๆมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆเนาะแล้วก็ตัว VannDa เองกับเพื่อนๆอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งความแบบความสมัยใหม่ที่ตัวเองมีอยู่อ่ะเช่นการกินไวน์บนโต๊ะอาหาร
อืมใช่ใช่ แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
การกินอาหารเออ
เนาะ
อืม
มันมีความผสมผสานอ่ะอืมเขาเราเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่เราคิดว่าเราเข้าใจอย่างนั้น
เราเออเราเรารับแบบเขาเรียก
<laughs>
อันนี้คือดูดูจากภาพ
อะไรเนาะ ใช่ความรู้สึกที่
ใช
เออ
ดู
่
เนาะก็เพลงนี้ประทับใจเนาะแล้วก็ขนลุก
ก็เหลืออีกเพลงหนึ่ง
Time to Rise
เพราะว่าใช่ใช่
เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่ง
เหลืออีกเพลงหนึ่งเนาะ ก็คือ
ว่าทำ
อ่า
Catch Me If You Can ไป
เย่
อุ้ยก็คือสปอนเซอร์อันเดิมอุ้ยมีเพิ่มมาเนี่ย
เสียงน้ำเหรอ
ฮอนด้าฮอนด้าด้วยฮอนด้า
គោលដៅទាំងអស់ ចាប់អារម្មណ៍
ใช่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 
คนเดอก
ឆ្មាបង្ហាញខ្លួនហើយ
แมวแสดงท่าทีเฮ้ย
แมวแสดงท่าทีแล้ว
แมวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมีแมวด้วยเหรอ
ឆ្មា បង្ហាញខ្លួនហើយគោលដៅ
เชื่อว่าบางทีเขาอาจจะ
เดี๋ยวตัวโตๆแล้ว
ก็คือ
แปลผิด
ការពារប្រអប់
ฉันก็ยังไม่มีซับไตเติล
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
แอมก็ดูแบบเออแอมไม่แอมดูเอาอารมณ์เอา <laughs>
เออแบบสายสืบสาย
อืมเป็นนักสืบเหรอ
เฮ้ย
สืบ
อะไรวะ
นักสืบ
พรีเซนต์
นี่ไงเพราะว่าแบบจับฉันสิ จับจับฉันสิวะจับกูสิ
เออ จริงจริง ใส่หมวกด้วยนะ
อ่า
ต้องใส่หมวกนะ เออนี่ไงมอนิเตอร์
เออ
อะไรอ่ะ
อ่ะ วางไว้
พี่ยามพี่ยาม
เออ
พรีเซนต์
อืม
โฆษณาจริงด้วย ค่ายโทรศัพท์
<laughs>
ชอบเสียงเมื่อกี้ เนี่ย
อืมอืมเห็นปะ
อืม
ยออ๋ออ๋อ
ตึบเนี่ยเหรอ
ฮัมฮัมเขาเรียก ทำไมอะ <laughs>
ทำไมมองหน้ากันเราอย่างนั้น
จริง
Never be the same ยออ๋อ
เอ้า สัญญาณหาย เฮ้ย เออเฮ้ยหน้า
เท่มากเลยอ่ะ
เว้ยนางนางมีความเท่เนาะ
หน้าเด็กนะโอ้
แบบเออจริง
เออเท่มาก
หน้าเด็กลงอ่ะ
อุ้ยผู้หญิงเท่มาก อ๋อตอนช่วงโควิดไงเนาะต้องใส่แมส
เว้ย
อ้าว
ยอ
หน้าเด็กจริง
เยโด รถ
มีมีเปิดประ เปิดซันรูฟ
เฮ้ยเท่อะผู้หญิง
เฮ้ย ผู้หญิงแบบหน้าแบบหน้าเก๋มาก
โน้สวย
อ้าว
เฮ้
ขา
ย
อืม
ว
ลุคนี้
จริง
เฮ้ยลูกนี้ชอบ ฟอมเดอะมองโร
ไม่ได้อ่านซับแล้วนะ
จริง ดูอย่างเดียวพอ
จริง โมนาลิซาด้วย
อลิสกา
ชอบดนตรีแบบนี้มากเลยอ่ะ
อ๋อมีฮอนด้าด้วยเมื่อกี้
<laughs> จริง
เปลี่ยนเปลี่ยนว้ายว้าย
เป็นแบบ
ยกล้อ
โอ้ยกล้อยกล้อ
ยกล้อ
ก็คือถนอมยางถนอมยาง
เฮ้ยลองลองร้องแบบแปลไทยดิ
เก็บล้อหนึ่งไว้ขับทีหลัง
อ๋อให้เห็นด้วยเอ้ย เค บี ไอ ว่ะไม่ใช่
เออไม่ใช่
เอฟบีไอ
เอฟ บีไอ อ่ะ
จริง
อ๋อ อะไรอะคัมโบเดียมันต้องซีนี่ว่ะ
เออลุคนี้เด็กจริงอ่ะ
Catch me if you
เนาะ
เค บี ไอ
can. I've been dreaming, I've been thinking, I've been mapping មុននឹង ខ្ញុំមកដល់ចំណុចមួយនេះជីវិតដែលលំបាកខ្ញុំមិនចង់ទៀតទេ
เยอะ เออ
ไม่อยากจะอีกแล้ว
Throw my money in the air I love you on the way. I gotta do what I do, never back down, never bow down, no surrender.
เว้ย เฮ้ยรถเท่ น่ะ
Never do me a favor ធំមក កុំធ្វើឲ្យលេលើ I
จริง
เออ
do it better គេនៅសម័យវ ណ្ដាអ្នក នៅសម័យ Dinosaur That's a fair ខ្ញុំនិយាយសុទ្ធជារឿង Yes No cap អ្នកកំពុងតែអន់ចិន Where you at ពេលដែលមេឃកំពុងងងឹតរឿងមួយចាំតែស៊ីពេទុកឲ្យខ្ញុំបកស្រាយលំអិត I love this beat though.
แล้วเหมือนหมุนจริงด้วยนะเนี่ย
เอ อ
We we got this beat from overseas.
โอ้ยโอ้ย
ก็จะร่วงแล้ว
คือพวกพวกจริงด้วยนะตกลงเค
ล่วง
บี ไอ
នេះគឺជា flow ខ្ញុំ ស្រោចភ្លេង ដូចទឹកស៊ីយ៉ូ
เคบีไอ ก็คือจับ ไอ้นี่จริงๆด้วยอ่ะ
វ៉ាន់ មាន តែមួយដែលតស៊ូ ដូចតាស៊ី ក្លូ
จะจับแบนดาจริงๆด้วยอ่ะ
ស្រីស្រីឯបគៀនទៅពេលដែលលើខ្ញុំវាយស៊ីញ៉ូ
ไปฟันหัก
Shawty throw back ខ្ញុំ តែផៃផៃដូច
อุ้ยฟันร่วง
<laughs>
តុងបេត្រូនេះគឺជា flow ខ្ញុំស្រោចភ្លេងដូចទឹកស៊ីយ៉ូវ៉ាន់មានតែមួយដែលតស៊ូដូចតាស៊ីក្លូស្រីស្រីឯបគៀ នទៅពេលដែល លើខ្ញុំវាយស៊ី
ทำไมอ่ะก็คืออยู่ใน
การแสดงไม่ใช่
ញ៉ូ
ถ่ายทำ
เหรอ
Shawty throw back ខ្ញុំតែផៃផៃដូចតុងបេត្រូ Yeah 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 someone បើកបាំងននអូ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 នាងបើកទាំង បេះដូង Hey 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 she wanna catch me hold up
อู้อู้
เขียนว่าอะไรน่ะ
เอเนอร์ จี
Catch me if you can baby នាង ចង់ ថាប់ខ្ញុំដូច តុក្កតាអាសេណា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 រសជាតិ
แคทมียูแคนวะ
เฮ้ย
โคตรชิล
គួរចាប់ ដូចពេលស៊ី សាបំភ័យឡើងហត់ដូច steam sauna បែកខួរមកគិត ពិចារណាបងបើ នៃត្រាប្រូកបកិរិយាដូចចិនវឹកវពេលបាត់ជែកមកមិនណៃនឹងប្រណាំងឡាដឹកសាំងមិន
ตุ๊กตาเลยนะ เราก็เอาคำเขามาด้วยเหรอตุ๊กตาเนี่ย
เช็คมา
ជាអស
แจ็คมา
เรา
មកដូចឡាន ដឹក ខ្លាំងមើលក៏ ខ្ញុំ មានន័យ ចង់ខ្លាំង ឲ្យអ្នកគៀន ខ្ញុំមកល កាំង
เราต้องรู้รู้รู้เรื่องหลายคำอ่ะเพราะแบบภาษาเราก็เอา
จริง
ឲ្យអ្នក វិលដូចចុកត្រង់ខ្លាំងប៉ះរលាកដូចស៊ីម៉ាំងរសៀលមិនទាន់អស់
มาเยอะ
โอ้ย
កម្លាំងនេះគឺជា flow ខ្ញុំស្រោចភ្លេង ដូចទឹក ស៊ីយ៉ូ
ผู้หญิงนี้สวยมาก
វ៉ាន់មានតែមួយដែល តស៊ូដូចតាស៊ីក្លូស្រីស្រីឯបគៀនទៅពេលដែលលើខ្ញុំវាយស៊ីញ៉ូ Shawty throw back ខ្ញុំ
จริง
ผู้หญิงนี้ต้องอะไรแน่ๆเลยอะเนาะ
តែផៃ ផៃដូចតុងបេ ត្រូ នេះ គឺជា flow
อุ้ยอุ้ยทำ
เอ๊ะเอ๊ะ
ខ្ញុំស្រោច
อะไรอ่ะ
เอ้ยใส่ซื่อเห็นไหม
ភ្លេងដូចទឹក ស៊ីយ៉ូ វ៉ាន់ មានតែមួយដែល តស៊ូដូច តាស៊ី
ว่าแล้ว
อ่
ក្លូ
เออ
ស្រីស្រី
า
อ่า
ឯបគៀនទៅពេលដែលលើខ្ញុំវាយស៊ី ញ៉ូ
โอ้ยเท่จริง
Shawty throw back ខ្ញុំតែផៃផៃដូចតុង
มึง
แต่มัน
បេត្រូ អ្នកដែល
ก็คือกูนึกว่ากรุงเทพ
ร้าย
យល់ពីខ្ញុំ
นะเอาดีๆ
យល់អ្វីដែលខ្ញុំ វិភាគ ដូចរឿងគ្មានមកជុំ
<laughs> เหมือนอยู่นะ
<laughs>
បែរលែកក្នុង អាកាសធាតុអ្វីដែលពិបាកខ្ញុំធ្វើវា easy ជីវិត ដកកាត់ duplicate វាជាពីខ្ញុំមិនដែលកាន់ផ្លាកលើពាក្យថា help me ទូរស័ព្ទមិនងានដើក
เหมือน เดี๋ยวดู
เออ
បណ្ដើកដល់ទីលឹកជ័យលភី Catch me if you can ខ្ញុំដឹងថា អ្នកមាន យុវវែងតែអ្នកប្រៀបដូចម៉ាស៊ីនដែលអស់ប្រេងឃើញអ្នកមានអំនួតឈួតឡើងខ្ញុំឲ្យអ្នកកេងកេងកេង You better
ลงมาได้ไหม
มันยังมี ความเด็กมากเลยอะ
off stage ឲ្យ អ្នកជាប់
เก่งเก่ง
เนาะ
silent ដូចជា ឡានជាប់លេខចំរៀងខ្ញុំ bang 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 ឲ្យអ្នកសើចឲ្យអ្នក sad ឲ្យអ្នកបាសក់ជ្រុងដូចកំពុងលាវ Come come and join me mm.
เก่ง
Come and join me. Catch me if you can.
ขนาดพี่ เคบี
Catch me.
ไอ คนนี้ยัง
เออ
หน้าคล้ายคนไทยเลยอะ
เขาคือดูไพ่เหรอคืออะไรวะน่ะ
ไม่
<laughs> ดูดวงเหรอ
เออ
อ่ะ
If you can
เปิดไพ่เปิดไพ่
Motherfucker เออ เฮ้ยอื้อหือลืมเอาแว่นดำมาว่ะ
เว้ยเว้ย
เสียดาย
ก็คือเอามาใส่
คืออะไรตกลงอะไรอะซีดีเหรอแผ่นซีดีเหรอ
อะไรอ่ะแสงสาดเลยนะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้หัวกะโหลก
กะโหลก
อ๋อ
หืม
อ๋อไม่ใช่
ทำไมอะสองอัน
คืออะไรวะ
กะโหลกทอง
เออ กะโหลกเหลืองกะโหลกทอง
กับกะโหลกแดง
ฟันทอง
ไอ้กะโหลกแดงโคนเดอ
อืมอืม
อุ้ย
นิ่งกันนิ่งกันหมดเลย
จริงแล้วก็คือไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเอ้ยไม่ได้อ่านด้วยนะแปลว่าอะไร
จริงไม่ได้อ่าน
อ่านไม่ทัน
ก็คือนึกถึงตอนที่ซูบอกว่าแอมซับไม่ขึ้นใช่ป่ะแล้วซูจะอ่านให้ฟังกูก็คือเออมึงอ่านให้ทันนะ
<laughs> เพราะว่าเขาแรป
<laughs> เร็วขนาดนี้
ใดๆก็คือ VannDa หน้าเด็กมาก
ชอบชอบ
เอ็ม วี นี้เด็กมาก
จริง
ชอบ
เออ
พอทำหัวสีขาวแล้วแบบเด็กมากอ่ะ
ผมสีขาวอืม
ดูดูหน้าใสอ่ะถ้าเทียบกับเอ็มวี
เออ หน้าใสเลยอ่ะ
เมื่อกี้แบบนางจะมีหนวดไงแต่อันนี้เหมือนแบบว่าหน้านางจะเกลี้ยงเกลากว่า
อ่า เออทรงผมด้วยเนาะเหมือน เอ็ม วีเมื่อกี้ที่เราดูมันแบบทรงผมเนี้ยบไงแต่อันนี้ก็
ใช่ เออ
อ่า
เออ
คือแบบ
เซอร์
ปล่อยแบบ
ทรงผมแบบ
เซอร์อะไร
โซนเกาหลี
เออเซอร์เซอร์หน่อย
ตั้งแต่แบบที่ที่ VannDa ร้องท่อนแรกเลยอะ
อ๋อที่แบบ
Never be the same, y'all.
แบบมีความแบบ
เออ
เออชอบอะ
ความความ
อันนี้มันเหมาะของ
เนี่ ยเอา
ในลำคอ
story story ที่เขาแบบโชว์ใน เอ็ม วี คือน่ารักนะเอาจริงแบบ
อืมอืมอืม
คือจะจริงจังก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยจะแบบ
ใช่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 
เออ
แบบ
เออมีความแบบเออรู้ว่า
เรียกออกแนวแบบ
จะจับ
ว่าเล่นอะไรเงี้ย
ตลกตลกอยู่เออ
เออเออใช่คล้ายๆ comedy เหรอ
เออเออเออ
เนาะแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ขับรถเลยนะที่แบบ
มันแพง
มอไซค์อ่ะ
เออ
เออเออ
โอ้ย
เขาเรียกว่าถนอมยางไง
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเก็บยางเส้นหนึ่งไว้ใช้ทีหลังประหยัด
ล้อเดียว
อ๋อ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 เราก็ยังเป็นแบบเพลงในแนวที่แบบแรปเปอร์เขาร้องกันเนาะก็คือเวลาเขาเขียนเพลงอะไรขึ้นมาเขาจะชอบใส่แบบชื่อคนที่มีชื่อเสียงอะลงในเพลงนั้นเออหรือแม้กระทั่งแบบร้องชื่อตัวเองใช่ปะอย่างเพลงที่แล้วเขาจะพูดถึงชื่อวันดาชื่อกงในก็คือแบบร้องไปเลยอะร้องไปเลยว่าแบบชื่อนี้ชื่อนี้เมื่อกี้ก็แบบมีหลายชื่อมากเลยอะมีทั้งชื่อวันดาชื่ออะไรนะ
อืม อ่า อืม
แท็กมา
โมนาลิซา
หลายคนอะใช่โมนาลิซาคือมีหลายคนมาก
โมนาลิซา เหมือนที่ที่บอกว่าอะไรนะเวลาแรปอ่ะเขาก็ชอบเอาอะไรที่มันยิ่งใหญ่ดูอลังการดูอะไรเงี้ยเอามามาใส่ในเนื้อเพลงเนาะทั้งแบรนด์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยเออชอบอย่างหนึ่งคือชอบความแบบความ
นะ
real ของของ เอ็ม วี เนาะไม่ได้ปั้นขึ้นมาให้มันดูแบบ perfect อะนึกออกปะ
อืม
ไม่ได้ปั้นให้มันดูแบบสวยอยู่ในฉากตลอดเวลาไม่ได้แบบนั้นอะ
เออเออ ใช่
เออก็คือแบบมีความแบบโชว์ความเป็นจริงเออโชว์ประเทศตัว
ประเทศ เออ
อืม
เองโชว์โชว์สภาพแวดล้อมรอบๆโชว์บ้านตึกอะไรเงี้ยเออแบบชอบ
อืม
อืมอืม
คือจริงๆอ่ะเราโดนตกตั้งแต่เราดู VannDa ตอนที่เอ่อร้องกับ
Run the Town อืม
พี่ก๊อฟละ ใช่ Run the Town แล้วเนาะเราก็เลยมาติดตามต่อเนาะซึ่งสองเพลงนี้ก็คือชอบอ่ะด้วยความที่คุณภาพของ VannDa เองอยู่แล้วแล้วก็ featuring กับกับหลายคนเนาะที่ที่
เออ
ที่น่าจะเป็นคนที่แบบอย่างนะมีชื่อเสียงในประเทศเขาเหมือนกัน
อืมอืม มีชื่อเสียงค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะติดตามน้อง VannDa ต่อไปเนาะส่วนใครมีผลงานของน้อง
จ้ะ
VannDa อยากจะให้พวกเราไปดูอีกก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำให้พวกเรา
ใช่
ตามได้
หรือหรือว่าศิลปินไหนก็ได้นะแบบพวกแรปเปอร์ฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นประเทศไหนลาวหรือว่ามาเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
เราก็แบบพร้อมมาก
ตามนั้นแล้วก็อย่าลืมติดตามใคร
แห่มาดูสิคะ
พวกเราค่ะ พวกเรานะคะ ชื่อช่องว่าแห่มาดู <laughs> มีทั้งหมด สี่ ช่องทางให้ติดตามนะคะ ก็คือ YouTube TikTok Twitter แล้วก็ Facebook ค่ะ
ก็ก่อนจะจากกันไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้ง
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
บายบาย
บ๊ายบาย